สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนคบรถครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับรถยนต์ครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับรถยนต์นี้นะครับกลายเป็นยานพาหนะที่สำคัญนะครับกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ของมนุษย์ไปซะแล้วนะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อรถยนต์มือสองครับวิธีการบำรุงดูแลรักษารถยนต์วิธีการขับครับขับอย่างไรให้ปลอดภัยขับอย่างไรให้ประหยัดวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับที่เกิดกับรถยนต์ของคุณด้วยตัวของคุณเองครับซึ่งเรื่องราวต่างๆแบบนี้ครับสามารถติดตามได้ในรายการคนคบรถครับและในวันนี้ครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับเวลาเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นั่นก็คือในเรื่องของระบบความร้อนนั่นเองครับซึ่งในวันนี้ครับวิทยากรยังอยู่กับเราครับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาเหตุนะครับของการเกิดความร้อนในรถยนต์นะครับอย่างที่เขาเรียกกันเครื่องฮีทเครื่องฮีทอะไรเงี้ยอาจารย์
ครับ
มันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างครับ
เครื่องฮีทนี่มีหลายสาเหตุ นะครับเช่นสมมุติว่าถ้าน้ำรั่ว
ครับ
น้ำหล่อเย็นรั่วนะครับมันก็จะทำให้เครื่องฮีทเหมือนกัน นะครับหรืออาจจะเกิดจาก พวกอุปกรณ์
ครับ
ที่อยู่ในระบบระบายความร้อนเสียหายอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นวาล์วน้ำเนี่ย ปิดตายอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้เครื่องฮีทนะครับหรือพัดลมไฟฟ้า เกิดไม่หมุนอย่างเงี้ยหรือหมุนช้า
ครับ
ก็ทำให้เครื่องฮีทนะครับ อาจจะเกิดจากพวกแฟนคลัตช์นะฮะคลัตช์ที่ใช้กับพวกแฟนคลัตช์ก็คือตัวพัดลมที่มันหมุนได้เป็นอิสระ
ครับ
นะครับพวกนี้ถ้าหากว่ามันเสียมันก็จะทำให้เครื่องฮีท ฝาปิดหม้อน้ำเสีย
ครับ
เครื่องฮีท
เรื่องเล็กๆแค่นี้เองฝาปิดแค่นี้เอง
ครับ ครับ
นะครับผมคือจริงๆแล้วฟังจากที่อาจารย์พูดนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเครื่องฮีทเนี่ยมีหลายอย่างด้วยกัน
มีหลายอย่าง
นะครับเราจะมีวิธีการสังเกตไหมฮะหรือวิธีการป้องกันอะไรบ้างหรือว่าอะไรที่มันทำให้เรา
มากครับ
มีโอกาสทำให้เครื่องฮีทนะ
ครับเวลาขับรถเนี่ยนะครับผมให้ผู้ขับขี่เนี่ยสังเกตเกจความร้อน นะครับ
อืม
เกจความร้อนเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับเวลาเราขับรถพยายามดูว่า เกจความร้อนของเราเนี่ยมันขึ้นปกติหรือไม่
ครับ
นะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขับรถเกจความร้อนเนี่ยมันควรจะขึ้นกึ่งกลาง
อืม
นะฮะ ถ้าหากว่าเกินจากกึ่งกลาง
ครับ
เกือบถึงขีดแดงๆเนี่ย แสดงว่าเริ่มผิดปกติแล้ว
อืม
นะเราดูเกจความร้อนก่อนในฐานะที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องของรถ
ครับ ครับ
นะฮะโดยเฉพาะรถติดๆนะอย่างเนี้ย
อืม
ถ้าหากว่าเห็นว่าเกจความร้อนมันขึ้นเกินกึ่งกลาง
ครับ
นะฮะ เราควรจะต้องหาที่จอด
อืม
นะที่ปลอดภัย
สิ่งที่ทำครั้งแรกคือ จอดรถก่อนเลย
หาที่จอดปลอดภัยเพราะตราบใดที่เครื่องมันยังติดได้เนี่ยมันยังไม่เสียหายหรอก
อืม ครับ
นะฮะอาจจะจอดพอจอดเสร็จแล้วลองเปิดฝากระโปรงดู
อืม
นะครับอันนี้หมายถึงว่าเครื่องยังติดได้
ครับ
นะถ้าเครื่องติดไม่ได้นี่วิ่งวิ่งไปจนกระทั่งน็อกเลยอย่างนั้นก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดเครื่องยังติดได้อยู่
ครับ
แวะไปจอดที่ปลอดภัย
อืม
นะครับแล้วก็จากนั้นก็เปิดฝากระโปรง
ครับ
นะดูซิว่าไอ้หม้อพักนะครับน้ำเนี่ยมันมีน้ำหรือไม่
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเดี๋ยวก็จะให้ดูภาพ
ครับ
นะครับว่าหม้อพักน้ำมันอยู่ที่ส่วนไหนนะครับ หม้อพักน้ำเนี่ยมีไว้ทำไม
ครับ
นะครับเมื่อเครื่องยนต์ร้อน น้ำจะออกจากหม้อน้ำผ่านฝาหม้อน้ำ
ครับ อืม
มายังหม้อพัก พอเครื่องเย็นเนี่ยน้ำจากหม้อพักเนี่ยก็จะไหลกลับไปยังหม้อน้ำ
อืม
ทำให้เราไม่ต้องเติมน้ำบ่อย
ครับ
ปกติรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งแทบจะไม่ต้องเติมน้ำเลย2 เดือนแทบไม่ต้องเติมน้ำเลยเพราะหม้อพักน้ำ
อืม ครับ
ถ้าระบบระบายความร้อนปกติ
อืม ครับ
นะครับ
นี่คือในส่วนของหม้อน้ำนั่นเองเขาบอกว่าเครื่องร้อนๆและเครื่องฮีทเนี่ยไม่ให้เปิดฝาหม้อน้ำ
ถูกต้องครับเพราะว่าที่ฝาหม้อน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฝาหม้อน้ำนะครับ
ครับ
ที่ฝาหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ สปริงตัวนี้ตัวสร้างแรงดันให้เกิดขึ้นในระบบนะฮะ
ครับ
สปริงแข็งมากน้อยแค่ไหนก็จะมีตัวอักษรบอกนะครับจะมีตัวอักษรว่าแข็ง 0.9 กิโลกรัมต่อตารางเซนหรือบาร์
อ
คือืถ้าหากว่าน้ำเนี่ยถ้าอุณหภูมิปกติ
ม
นะคือหมายความความดันปกติคือความดันที่เราอยู่แบบนี้มันจะเดือดที่100
ครับ
องศาซี
อืม
นะแต่เมื่อเราใส่ความดันเพิ่มความดันโดยอาศัยสปริงเข้าไปปิดที่ฝาหม้อน้ำมันจะทำให้ความดันเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
น้ำจะเดือดสูงกว่า100 องศาซี
อืม
ขณะที่เครื่องยังร้อนอยู่เนี่ยนะฮะ มันยังไม่เดือดเพราะว่ามันอยู่ภายใต้แรงดันความดัน
ครับครับครับ
แต่ทันทีที่เราเปิดออกมาเป็นความดันบรรยากาศมันถึงเดือดทันที
อืม
นี่จึงห้ามไว้แล้วก็เขียนที่ฝาไว้ทุกยี่ห้อรถ
ครับ
ว่าถ้าเครื่องร้อนอย่าเปิดอันตราย
อืม
มันจะเดือดขึ้นมาทันทีตอนเปิด
ครับ ครับผมถามอาจารย์นิดนึงครับอย่างฝาหม้อน้ำนะผมเห็นแต่ละ รถแต่ละคันเนี่ยขนาดสปริงหรือว่าขนาดของฝาเนี่ยมีความแตกต่างกันบางทีขนาดเท่ากันแต่ว่าสปริงนี้มันมีโอกาสที่จะไม่เท่ากันแรงดันที่ไม่เท่ากันมีไหมฮะ
มีครับไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความโตของหม้อน้ำบางรุ่นก็โตบางรุ่นก็เล็กนะ
อืม อื ม อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดหม้อน้ำ
ครับ
อันนี้วิศวกรเขาจะเป็นผู้ได้ออกแบบมาซึ่งฝาหม้อน้ำอาจจะมี 0.9 บาร์หรือ 1.1 บาร์นี้ก็แล้วแต่เพราะหม้อน้ำมันไม่เท่ากัน
ครับ อ
นะฮะแต่ในรถแต่ละรุ่น
ืม ครับ
นะครับ แล้วก็ไอ้ฝาหม้อน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
นะถือว่าสำคัญมากๆนะบางทีเครื่องฮีท
อืม ครับ
เกิดจากฝาหม้อน้ำเสีย
อืมอย่างในรูปนี้นะครับผมอืม
ครับ อันนี้ก็คือฝาหม้อน้ำที่เราเปิดออกมาแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
น้ำในนี้เนี่ยเป็นน้ำหล่อเย็น
ครับ
สีเขียว
อืม
นะครับบางทีก็เป็นสีชมพู
ครับ
นะครับน้ำหล่อเย็นนี่ก็สำคัญ
ครับ
เหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าน้ำหล่อเย็นเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันจะทำให้จุดเดือดของน้ำเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ป้องกันการเกิดสนิมได้
อืม
นะฮะถ้าเราไม่ใช้น้ำหล่อเย็นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดสนิมง่ายขึ้น
ครับ
แล้วตัวนี้นะครับมันจะตายติดตาย
ด้านนี้เหรอฮะอ๋อ
ตัวนี้จะติดตายครับตัวนี้สนิมมันจะกินมันก็จะทำให้น้ำในหม้อน้ำแห้งเพราะไหลกลับไม่ได้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูการทำงาน
อืมอืมอืม
ของฝาหม้อน้ำว่า
ครับ
มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ
อืม
ในภาพนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเครื่องยนต์ร้อน
ครับ
น้ำในหม้อน้ำมันจะเกิดแรงดัน
ครับ
พอแรงดันถึงจุดหนึ่งมันก็จะดันให้สปริงเนี่ยนะครับที่อยู่ ที่ฝาเนี่ยยุบตัวสปริงอันใหญ่เนี่ยยุบตัวน้ำแรงดันสูงก็จะไหล
ครับ
ออกไปยังหม้อพักน้ำสำรอง
ครับ
เมื่อเราดับเครื่องยนต์
ครับ
นะครับ น้ำนะฮะก็จะถูกดัน จากหม้อพักสำรองเนี่ยไหลเข้าไปยังหม้อน้ำโดยผ่านวาล์วตัวนี้คือวาล์วดูดวาล์วสุญญากาศนะครับที่เขาเรียกกันเนี่ยตัวนี้นะครับผมจะให้ดูในรูปของจริงเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ย
อืม
มันต้องขยับได้
อืม
น้ำมันถึงจะไหลกลับไปที่หม้อน้ำได้
ครับ
แต่ถ้าตัวนี้มันสนิมกินสนิมกิน
ตายอืมอืม
ดูดยังไงไงมันก็ไม่ผ่านไม่เข้าหม้อน้ำ
อืม
ก็ทำให้น้ำในหม้อน้ำแห้ง
อืม
นะนี่คือสาเหตุที่ทำให้เครื่องฮีท
เหตุผลคือง่ายๆเลยบางคนอาจจะอุ๊ยอันนั้นรั่วอันนี้รั่วหรือเปล่าอันนั้นเสียหรือเปล่า
ตัวนี้ ครับ ใช่ครับใช่
ฝาหม้อน้ำนี่เอง
ฝาหม้อน้ำ
หลายคนมองข้ามไปกับปัญหาของฝาหม้อน้ำ
ครับบางทีไปเปลี่ยนฝาสูบ
นะครับผม
เปลี่ยนประเก็นฝาสูบนี่มันโอ้โหเรื่องใหญ่โต
มันไม่ใช่นี่อย่างนี้มันไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่ แล้วก็สังเกตดู
ครับ
ถ้าน้ำในหม้อน้ำแห้งคนขับรถจะไปหาใครก่อนอันดับแรก ไปอู่หรือไปร้านหม้อน้ำไปที่ร้านหม้อน้ำร้านหม้อน้ำบอกต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
ร้านหม้อน้ำครับ อืม
ลูกก็อาจจะ 7,000 ก็มี
นั่นของใหม่ของใหม่เลย7,000
แล้วก็เปลี่ยนฝาหม้อน้ำด้วยมีฝาหม้อน้ำให้คนก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่หม้อน้ำในหม้อน้ำแห้งมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะไปร้านหม้อน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนฝาหม้อน้ำเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม อื
เจอกันบ่อย
ม จริงๆแล้วแค่ฝาหม้อน้ำแค่ไม่กี่ตังค์แค่นั้นเอง
ๆถูกต้องครับ
แค่นี้จบเลย
นะครับ
แล้วเขาบอกว่าเวลาหม้อน้ำแห้งเนี่ยหลายคนบอกว่าเติมน้ำประปาธรรมดาใส่ได้เลย
คือเติมน้ำเนี่ยนะฮะในกรณีที่สมมติเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
ในกรณีที่เครื่องมันยังติดอยู่แล้วน้ำในหม้อพักแห้ง
อืม ครับ
นะครับเราก็เติมบางคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นการแก้เฉพาะหน้าแต่ถ้าเรามีเวลามีโอกาส
อืม ครับ
เราควรใช้น้ำกลั่นเติมไปที่หม้อพัก
อ
นะพอืเติมปั๊บมันจะดูดกลับเข้าไปในหม้อน้ำเลย
ม อืม
ทำไมถึงให้ใช้น้ำกลั่นเพราะน้ำกลั่นเนี่ยโอกาสที่พวกฝาสูบเสื้อสูบจะเกิดสนิมมันมีน้อยเพราะน้ำกลั่นมันไม่เป็นทั้งกรดและด่าง
ครับ อื ม อื
น้ำประปาเนี่ย
ม ครับ
มันยังมีพวกคลอรีนอะไรผสมอยู่
ครับผม
แล้วเครื่องยนต์มันติดเนี่ยมันร้อน
ครับ
นะมันก็จะเกิดสนิมได้ง่าย
อืมครับแล้วถ้าเกิดเราเตรียมน้ำยาคูลแลนต์ไว้อยู่แล้วเติมคูลแลนต์ไปเลยดีไหม
ครับ ถ้า coolant ได้ก็ดีมากเพราะว่าน้ำยา
อืม
coolant เนี่ยนะฮะเวลาเราไปเติมน้ำหรือไปตรวจเช็คตามศูนย์บริการขอเขาหน่อย
ครับ ครับ
สักครึ่งลิตรเอาเก็บไว้ เผื่อน้ำที่หม้อพักแห้งเราจะได้เติมถ้าเราเอาน้ำอื่นๆเติมมันก็ทำให้ความเข้มมันไม่เหมือนกับน้ำยาที่เขาให้อยู่แล้ว
อืม เหมือนมันเจือจางลงไป
มันก็เจือจาง
อ
เท่านั้นืนะครับตรงนั้น
ม นะครับนั่นคือส่วนที่เรียกได้ว่าการดูแลรักษาส่วนของหม้อน้ำนั่นเอง
ครับ
นะครับผมและอย่างหม้อน้ำนี่มันมีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นที่เราเจอบ่อยๆมากกว่านี้พระอาจารย์นะ
หม้อน้ำส่วนใหญ่คือสนิมเท่าที่เจอบ่อยๆมันจะมีสนิม
อืม
นะเพราะว่า น้ำมันร้อนบางทีน้ำยามันหมดสภาพแล้วอ่ะ
ครับ
มันจะเริ่มเป็นกรด
อืมอืม
น้ำหม้อน้ำเนี่ยน้ำคูแลนต์เนี่ยครับเมื่อมันหมดสภาพมันจะเป็นกรดดูง่ายๆถ้ามันเปลี่ยนสี
ครับ
สมมุติถ้าสีเขียวมันเปลี่ยนเป็นเหลืองเป็นกรดแล้วต้องรีบเปลี่ยนโดยด่วน
อืม
ถ้าหากว่ามันเกิดเป็นสีชมพู
ครับ
นะฮะถ้าเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่มันเป็น กรดแล้ว
อืม
มันก็จะกัดท่อยางอะไรต่างๆทั้งหมดครับ
ครับผมนะฮะ
นะฮะครับ
ล่าสุดเลยเมื่อวานนี้ครับอาจารย์รถผมฮะปั๊มน้ำเสียมันมีส่วนหนึ่งที่มันเชื่อมกับปั๊มน้ำคือไอตัวของสายพานตัวนี้
ครับ ซีลครับจะรั่ว
อืม
ปั๊มน้ำเนี่ยมันมีตัวที่กันน้ำรั่วคือซีลตัวซีล นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนซีล
อืมครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้โดยมากยกชุด
ยกชุดเลย
พอเปลี่ยนซีลมันก็ไม่กี่ตังค์นะครับเดี๋ยวนี้
ครับ
แล้วก็ต้องมาอัดลูกปืนอะไรออกเดี๋ยวนี้โดยมากเปลี่ยนทั้งยวงแล้วเปลี่ยนทั้งชุดแล้วครับ
อืม ทีเดียวดีกว่า
เดี๋ยวนี้ช่างก็ง่ายด้วย
นะครับ
นะครับเปลี่ยนของใหม่ๆเอาของเก่าออกเท่านั้นเองไม่ต้องซ่อม
อืมครับทิ้งไปเลย
ครับทิ้งเลย
นะครับและส่วนของสายพานล่ะครับอาจารย์ครับมันมีผลไหมฮะ
ถ้าสายพานหย่อนมันก็จะทำให้ปั๊มน้ำหมุนช้า นะเมื่อปั๊มน้ำหมุนช้าการหมุนเวียนน้ำในระบบมันก็ไม่ดี
อืม ไม่ดีอื
ครับ
ม
บางทีบางครั้งเราก็รู้นะครับกระพือมันจะกระพือ
ครับ
นะฮะหรือไม่ก็บางทีเนี่ยมีเสียงดังเลยเวลาเร่งร้องวีดวาดวีดวาดวีดวาด
อืม
นะครับเนี่ยมันทำให้ปั๊มน้ำหมุนช้ามันเลือดลื่นไถล
ครับ
นะครับแล้วบางคนเนี่ย
วิธีการ
ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าง่ายๆ
ครับ
ช่างบางคนนะ
ฮะ
เอาจระบีไปลูบ
อืม
เสียงไม่ดังแต่มันลื่นครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เสียงมันหายไปแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
แต่มันมีผลเสียคือเมื่อเอาจระบีไปลูบมันทำให้ลื่น
ครับ
นะฮะเมื่อลื่นปั๊มน้ำก็หมุนช้ามากเลยจะทำให้เครื่องฮีท
อืม อืม
ถ้ามีเสียงดัง ปรับ
ใช้ดีคือ
ความตึง
ปรับความตึงมันเปลี่ยนได้ไหมฮะอาจารย์ตรงนี้
สายพานก็เปลี่ยนได้ครับถ้าหากว่ามันแตกลายงานะฮะอย่างเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ย
อืม
ถ้าสายพานด้านในเนี่ยมันแตกลายงาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแต่อันนี้ยังดีอยู่นะครับเนี่ยดูข้างในมันว่าแตกลายงาหรือไม่นะฮะพวกสายพาน ถ้าแตกลายงาเมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะเปลี่ยนแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาด
วิธีการเช็คแตกลายงาคือต้องดูใช่ไหมว่ามีรอยแตกหรือไม่ฮะ
เนี่ยดูด้านในฮะดูด้านในเนี่ยเราก็รู้
อ๋อไม่ใช่ดูด้านนอกนะดูด้านนอกไม่รู้
เดี๋ยวนี้ ดูด้านในครับดูด้านใน
อืม
นะครับมันจะมองเห็นอยู่นะครับ
ครับ
ด้านในเนี่ยถ้าแตกลายงาเราควรจะต้องเปลี่ยนแหละ
อื
นะครับ
มนะครับผมนี่คือในส่วนของที่เราต้องสังเกตนั่นเองนะฮะว่าการ ดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆสายพานนี่ก็มีผลเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมนอกจากในส่วนของที่ทำให้ปั๊มน้ำได้ทำงาน ได้ช้าลงแล้วนะฮะเขาบอกว่ามันส่งผลไปถึงในเรื่องของระบบไฟอะไรอื่นด้วยเหรอฮะอาจารย์นะ
คือไฟมันก็จริงๆไอ้สายพานเนี่ยมันจะส่งกำลังมาที่ตัวไดชาร์จ
อืม
ไอ้ตัวไดชาร์จเนี่ยมันมีหน้าที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่
ครับ
ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเต็มเสมอเลย
อืม
ที่เราไม่ต้องมาชาร์จแบตเตอรี่ก็เพราะตัวไดชาร์จเนี่ย
ครับมันคอยชาร์จไฟเข้าสม่ำเสมอ
นะครับ สม่ำเสมอเลย
อืม
ไม่ใช่ไดชาร์จอย่างเดียวไม่ใช่ปั๊มน้ำอย่างเดียวจะมีปั๊มพวงมาลัย
ครับ
power ด้วย
อืม
นะครับถ้าเกิดสายพานมันหย่อนทำให้
ครับ
พวงมาลัยหนักครับ
ครับ
หนัก เห็นไหมครับ
อืม
แล้วแอร์ด้วยคอมแอร์
ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดสายพานหย่อนแอร์ก็ไม่เย็นเพราะคอมแอร์มันหมุนช้าเห็นไหม
อืม อืม
มันจะเกี่ยวพันกันไปหมดเลยโดยเฉพาะรถสมัยนี้
ครับ
มันจะเป็นสายพานเส้นเดียว
อืม
เส้นเดียวเอง
เส้นเดียวแล้วก็พ่วงกับทุกอันเลย
คล้องกันหมด พ่วงกับอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดครับ
อ่า อื
ต้องดูแลให้ดี
ม แสดงว่าสายพานรุ่นใหม่ๆก็คือรถรุ่นใหม่คือถ้าเกิดสายพานเสียอันเดียวเนี่ยระบบอื่นก็จะรวมหมดทั้งระบบเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับแต่มันก็สะดวกสบายเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนทีเดียว
ก็เปลี่ยนทีเดียวฮะ
สายเดียวสายอันเดียวไปเลย
ครับ
นะครับไม่ต้องไปไล่เปลี่ยนอันนู้นอันนี้ทีละจุดทีละจุดเลย
ครับครับ
นะครับผมอันนี้พูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแล้วฮะเขาบอกว่าอย่างการเปลี่ยนในเรื่องของท่อยางต่าง
ท่อยางหม้อน้ำ
ๆอืม
นะครับท่อยางหม้อน้ำเนี่ย มันก็มีผลเหมือนกัน
ครับ
นะครับบางทีเนี่ยใช้งานไปนานมันบวม นะฮะผมมีท่อยางนะครับ
ดู ยังไงฮะถึงดูออกว่ามันบวมครับ
บวมมันบวมก็เห็นกันทั่วๆไปเหมือนกับเห
เห็นชัดเลยใช่ไหมว่าแตกต่างจากเดิมเลย
มือนหน้าผากถูกบวมอย่างเงี้ยนะเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันยางบวมท่อยางพวกนี้บวม
<laughs> ครับ อืม แตกต่างจากเดิม
เพราะมันต้องอยู่ในน้ำซึ่งร้อนตลอดเวลานะครับบางทีมันบวม
อืม โอกาสที่จะบวมมันมีอยู่แล้ว
เห็นว่าบวมต้องเปลี่ยนแล้วเพราะมันออกอาการ
อืม ครับ
หรือไม่บีบแล้วกรอบ กรอบเหมือนกับเคี้ยวขนมกรอบๆนะฮะแสดงว่าข้างในเนี่ยสิ่งสกปรกทั้งนั้นเลยผงทั้งนั้นเลย
อืมอืม อืม
นะครับหรือไม่ก็อาจจะดูแล้วเนี่ยนะครับมันมีรอยรั่วซึมตามจุดต่างๆนะฮะแตกลายงาอะไรต่างๆพวกนี้หรือบีบบางทีแข็งเลยกดไม่ลงเลยก็มี
ครับ อืม ครับ
อย่างนี้เราก็ต้องเปลี่
อืม ครับผม
ยนท่อยาง
ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนทำเองได้ไหมฮะ
ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนได้ไม่ยาก
อืมครับ
นะครับเราถ่ายน้ำออกนะครับถ้าหากว่าเป็นท่อน้ำอันบนส่วนใหญ่จะท่อน้ำอันบนเพราะท่อน้ำอันบนเป็นท่อร้อน
ครับ
ท่อล่างจะเป็นท่อเย็น นะ
อืม
เราก็ถ่ายน้ำอาจจะยังไม่ต้องหมดหรอกครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ่ายสักครึ่งหนึ่ง นะฮะ
อืม
แล้วเวลาจะถอดเนี่ยนะครับบางรุ่นเนี่ยก็ใช้คีม นะคีมบีบ
ครับ
หรือบางรุ่นก็อาจจะใช้ไขควงไอ้ตัวนี้เป็นที่รัดสายหม้อน้ำท่อหม้อน้ำ
ครับ ครับ
นะแล้วก็ขยับออกมา
อืม
นะแต่ก่อนถอดก็ทำเครื่องหมายไว้ก่อน หาอะไรจุดไว้
ด้านนี้นะฝั่งนี้
นะ ที่หม้อน้ำกับที่ตัวท่อให้มันตรงกัน
อืม
นะจากนั้นเราก็ถอดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางทีมันออกยาก
ครับ อืม
เราก็อาจจะใช้คัตเตอร์นะครับ
ครับ
คัตเตอร์นะฮะกรีด ดังในภาพเนี่ยนะครับ
อืม
ใช้คัตเตอร์กรีดก็ออกไม่ยากเลยอย่างนี้
ครับ
นะแล้วเราก็นำของเก่า
อืม
ที่ถอดออกมาเนี่ย
ครับ
ไปที่ร้านอะไหล่
อ
นะฮะไปซื้อ
ื ม ให้เท่านี้แหละ
ให้เท่านี้อย่าบอกว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับบางทีพลาดบางทีเวลาเอามาใส่จริงๆงออย่างนี้ก็เยอะ
ครับ อืม อืม
และมันต้องเสียเวลาเรา
ครับ
เอาตัวอย่างเนี่ยไปเทียบ ให้ตรงกันเป๊ะเลย
อืมอืม
นะครับ แล้วก็บอกร้านอะไรด้วยนะเวลาไปซื้อ
ครับ
บอกเอาของปลอมกันนะ
อืม
บอกเอาของปลอมกัน
ทำไมครับ
ร้านอะไรก็ต้องหยิบของปลอมมาให้เรา นะฮะพอเราดูแล้วเนี่ย
ฮะ
เราของปลอมไม่ควรใช้
อืม
นะเราก็เอาของแท้
อืม
เขาก็หยิบของแท้มา
อืม
พวกนี้เราไม่รู้เลยว่าของแท้ของเทียมเป็นยังไงถ้าไม่มีการเปรียบเทียบ
ถ้างั้นไปถึงปุ๊บเราไม่ได้บอกว่าเอาของแท้เลยเราบอกเอาของปลอมมาก่อน
เอาของเทียมมาก่อนขอดูก่อนมีเทียมกี่แบบล่ะ
อ๋อของ เออ
มันมีหลายแบบครับเรามาดู
ครับ อ๋อนี่เทียมเหรอโอเคงั้นเอาแท้มา
นะครับ เดี๋ยวดูขอดูของแท้เทียบกันหน่อย
เออ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
เขาก็จะหยิบของแท้มาเพราะอะไรฮะเพราะร้านอะไรบางแห่ง
อ๋อ ครับ
นะฮะบางแห่งนะครับขายแต่ของเทียม
ครับครับ อืม
พอไปซื้อปั๊บเอาของแท้ มันไม่มีของเปรียบเทียบอ่ะ
อื
เขาเอาของเทียมมาขายราคาแท้
เป็นเทคนิคของผู้ซื้อ
มันเป็นธรรมดาของทุกอย่าง
อ๋อครับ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 
นะฮะเราก็เห็นมาแล้ว
ให้ไปถามก่อนดีกว่าว่าอ้าวของเทียมมาดูหน่อยซิเป็นยังไง
ถูกต้อง
นะครับผมพอดูของเทียมอ๋อของเทียมงี้เหรอโอเคเอาของแท้มาดู
ถูกต้อง มันดูที่ราคาประกอบด้วย
อ๋อ
นะเพราะหลายๆแห่งเนี่ยท่อพวกนี้โดยมากมีแต่ของเทียมนั่นแหละของแท้ไม่มีหรอก
อืม
แต่เราเที่ยวทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะได้เช็คได้
ครับ
ดูที่ราคาประกอบครับอันนี้ฝากท่านไว้
อืม นะครับผม
แล้วเวลาใส่ท่อยาง
ฮะ
มีปัญหาแล้ว
ครับ
นะครับมันใส่เนี่ยบางทีของใหม่มันฝืดมากเลย
ครับ ทำยังไงดีครับ
นะครับ บ้านเราเนี่ยนะครับก็จะใช้พวกสารทา
อืม
นะฮะอาจจะเป็นปะเก็นเหลว
ครับ
หรือจระบีที่เห็นกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทาเนี่ยส่วนใหญ่นะคุณกบเห็นเขาทาที่ท่อยางหรือทาที่ท่อเหล็กนะครับ
ตอน
อันนี้เป็นท่อเหล็กเนี่ย
ประสบการณ์บางทีที่ผมเห็นนะครับอาจารย์ครับ
นะครับ เนี่ย
ผมเห็นร้านเขาจะทากันที่ท่อยางนี่แหละฮะ
บางคนใช้จระบีเนี่ยโหเป็นจำนวนมากเลย
ครับ ฮะ
นะฮะทา
อัดที่ท่อยาง
สวมเข้าไป
ครับ
พอสวมเข้าไปเสร็จปั๊บแล้วเอามาใส่ผมถามว่าที่ทาจระบีวัตถุประสงค์เพราะอะไร
ต้องการให้ลื่นเข้าง่าย
ต้องการใส่ง่าย
ครับ
แต่เมื่อจระบีเนี่ยเมื่อเราทาในท่อยางแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวเหล็กเนี่ยมันก็จะดันจระบีให้เข้าไปข้างใน
อืม
และเวลาเราเติมน้ำไปเนี่ย มันจะทำให้
ก็จะมี จาระบีอยู่
มีเป็นคราบ
อื
นี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการวิเคราะห์ผิดพลาดได้
ม อื
นะครับเจอกันบ่อย
ม ให้ทาที่ตัวของเหล็กนี่
เราจะต้องทาที่บริเวณเหล็ก
อืม
นะครับทาบริเวณนี้เมื่อเวลาใส่เข้าไปปั๊บมันจะได้อยู่ข้างนอก
ครับ อืม
มันจะไม่เข้าไปปนข้างใน
ครับ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูรูปกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับครับ
นะครับดูรูปกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าหากว่า เราทาภายในท่อยาง
ครับ
นะฮะแล้วใส่เข้าไปปั๊บมันก็จะทำให้จระบีอยู่ภายใน นะครับบางครั้งเนี่ยน้ำหล่อเย็นเนี่ยเป็นคราบน้ำมันเลย
อื ม ครับ
นะครับคนขับก็สงสัยแล้วเอ๊ะปกติน้ำหล่อเย็นเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเนี่ย
อืม
นะเมื่อวานเนี้ยไปเปลี่ยนท่อยางมาอู่ก็ทำให้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มาไปดูด้วยฮะอู่ก็ทำกันอย่างไร
อืม
พอจากนั้นมาเช้าเนี่ยจะไปต่างจังหวัด
ครับ
ก็เปิดฝาหม้อน้ำดูว่าน้ำมันพร่องหรือไม่พร่องเพราะเมื่อวันก่อนเนี่ยไปเปลี่ยนท่อยางหม้อน้ำมา
อืม
พอเห็นมีคราบเขม่า คุณกบจะนึกถึงยังไง
โห
มันผิดปกติแล้วนี่
ผิดปกติแน่นอนน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเข้ามาหรือเปล่า
นั่น ใช่
อืม
นะครับ
นะฮะ
คราวนี้เจ้าของรถก็เปลี่ยนอู่ใหม่
อืม
ไม่เอาแล้วอู่นี้
ครับ
อู่ใหม่ยังไม่มีงาน
อืม
มาดูแล้วก็เอ๊ะน้ำเป็นคราบอย่างนี้มันเกิดจากอะไรเนี่ย คงสันนิษฐานว่าคงจะเป็นฝาสูบโกง
โอ้โห
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนฝาสูบเลย
ก็ 3-4 หมื่น
โอ้โห
พอเปลี่ยนฝาสูบแล้วน้ำใสแจ๋วเลยเที่ยวนี้
นั่นแน่
มันเป็นได้ เราต้องมีความรู้ทางด้านนี้ไว้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ซ่อมรถเนี่ยแพงครับ
ครับผม แพงมากครับ
เป็นหมื่น
แพงมาก
นะฮะ
นะครับเดือนเดือนหนึ่งเงินเดือนที่มีทุกวันนะฮะไม่ได้ใช้เลยลดนี่คือลดอย่างเดียวเลย
ครับ
ลดปริมาณเงิน
ครับน้ำมันเชื้อเพลิงก็แพง
แพงอีกในนี้
ค่าซ่อมแพงอะไหล่แพง
แพง แพงทุกอย่างแพงนะครับ
มาดูรถกันดีกว่า
ต้องดูแลรักษารถยนต์ของเราดีกว่านะครับบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับอาจารย์ครับและในส่วนของที่เกี่ยวกันอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของพัดลมเขาบอกว่าแฟนคัท
ครับ พัดลม ไอตัวแฟนครับเดี๋ยวนี้รถปิกอัพ
ครับ
พัดลมจะเป็นอย่างนี้
อื
นะครับ
ม
ตัวนี้นะครับขณะที่เครื่องยนต์ไม่ติดเราก็หมุนได้
ครับ
นะเผอิญมันจะมีใบพัดอยู่นะครับหมุนได้ท่านจะสังเกตเห็นนะครับมันจะหมุนได้ นะฮะพัดลมตัวนี้เนี่ยมันหมุนโดยใช้ความเร็วรอบไม่เท่ากัน
ครับ
นะฮะข้างหน้านี่มีไบเมนทอนก็คือมีโลหะสองชนิดมาประกบกัน
ครับ
เขาเรียกว่าไบมีทอนนะครับโลหะสองชนิดประกบกันหลักการทำงานง่ายนิดเดียวครับถ้าใครเคยเห็นเขาทอดปลา หรือย่างปลาหมึก
ครับ
เมื่อเจอความร้อนเป็นไงครับ มันจะหด
อืม
นะฮะไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
โลหะสองชนิดอีกชนิดหนึ่งขยายตัวได้ดี อีกชนิดหนึ่งขยายตัวไม่ดี
ครับ
มันก็จะมีการปรับปริมาณน้ำยาซิลิโคนข้างในสมมุติถ้าหากว่าเครื่องยนต์ร้อน
ครับ
นะครับลมร้อนก็จะมาที่ตรงบริเวณไบเมนทอน
ครับ
นะฮะมันก็จะทำให้ตัวนี้หมุนเร็วขึ้น
อ
หมุนเร็วขึ้น
ืม
หนืดมากขึ้น นะฮะแต่ถ้าหากว่าลมเย็นพัดมาลมเย็นจากหม้อน้ำพัดมา
อืม ครับ
ตัวนี้แสดงว่า เครื่องถ้าเครื่องเย็นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะหมุน
อืม
ช้า
อืม
ถ้าเครื่องร้อนมันจะหมุนเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันในรูปนะครับ
อืม ครับ
ดูกันในรูป นะฮะ บางรุ่นเนี่ยมันจะติดพร้อมกับพูเล่ด้วย
อืม
นะฮะ ซึ่งไม่สามารถที่จะถอดแยกพูเล่อะไรได้
ครับ
นะฮะเวลาเปลี่ยนต้องยกชุดเลยเดี๋ยวนี้
ยกทั้งชุดเลย
ยกชุดใหม่หมดนะครับ
อื ม
พร้อมปั๊มน้ำด้วยนะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ได้ทั้งปั๊มน้ำได้ทั้งพูเล่ได้ทั้งตัวแฟนคัทด้วย
อืม มันเป็นสิ่งที่หรือเปล่าเป็นสิ่งที่เปลืองหรือเปล่า
ก็เป็นธรรมดาเราซื้อรถ
แยกขายไม่ได้ต้องมาเป็นชุดเลย
เราต้องดูครับว่าเขายกชุดหรือเปล่าอย่างนี้ยกชุดครับ
อ๋อ ครับ
ได้ทั้งปั๊มน้ำได้ทั้งพูเล่ได้ทั้งไอตัวแฟนคัท
ครับ
นะครับอย่างนี้ไม่ต้องอย่างนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ แต่ว่านะฮะผมสรุปการทำงานง่ายๆ
อืม ครับ
เช่นรถอยู่กับที่ไอตัวนี้จะต้องหมุนเร็ว
ครับ
นะฮะถ้าหากว่าเกิดวิ่งเร็วๆตัวนี้หมุนช้าแต่ที่มันเสียส่วนใหญ่น้ำยาซิลิโคนมันเสื่อมสภาพ
อืม อื
นะฮะเครื่องร้อนมันก็หมุนช้า
ม ครับผม
นะฮะ
วิธีการอย่างเดียวคือ ถ้าเกิดมันเสียขึ้นมา เปลี่ยนหรือว่าซ่อมดีครับอาจารย์ครับ
ถ้าซ่อมเนี่ยนะครับก็ได้นะครับเราก็คลายน็อตยึดออกนะครับ
อืม
คลายน็อตยึดออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยคลายออกมาพอคลายออกมาเราก็ถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วไปซื้อน้ำยาซิลิโคน
ครับ ครับ
ใส่เข้าไปข้างในหลอดหนึ่งก็ประมาณ100
อืม
กว่าบาท
ครับ
นะครับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ลองหมุนดู มันจะต้องมีความหนืด
อืม ครับ
นะฮะมีความหนืดแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกับรถอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับราคาก็100 กว่าบาทนะครับ
อืมครับผม
พอเราใส่เรียบร้อยปั๊บ นะฮะเราก็ไปเช็คว่าตัวนี้ที่เราใส่ไปใช้ได้หรือไม่ได้
ครับ
นะโดยที่เราติดเครื่องยนต์ไว้
อืมครับ
นะครับสัก5 นาที
อืม
นะฮะ พอดับปั๊บตัวนี้ต้องหยุดสนิท
อืม
พัดลมตัวนี้ต้องหยุดสนิทพอเวลาเราดับเครื่อง
ครับ หยุดตึกงี้เลยอืมครับ
หยุดเลยครับหยุดเลยแต่ถ้าหากว่าพอเราดับเครื่องแล้วมันยังหมุนอีกยังใช้ไม่ได้
เอาละคราวนี้มีปัญหาแน่นอน
นะครับเราก็
นะครับ
น้ำยาก็ประมาณ100 กว่าบาท
นะครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าบางทีไปที่อู
ครับ
คงไม่ได้มาเปลี่ยน100 กว่าบาทหรอกครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับคงยกทั้งชุดเลยฮะ
ก็ ยกทั้งชุด
ครับผม
นะตัวหนึ่งก็
โอ้ดีครับ
7,000 บาท
ดีครับเงินเดือนทั้งเดือนเลยฮะ7,000 บาท
ก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีปั๊มน้ำด้วย
<laughs>
มีพูเล่ด้วยก็เป็นหมื่นนะฮะ
อ๋อเกินเงินเดือนครับ
ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า
<laughs> นะครับ
คุณผู้ชม
ครับ
สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้ก็ไม่ยากหรอกครับพวกนี้ถอดน็อตออกมาแล้วก็ไปซื้อน้ำยาซิลิโคนเขามีขายตามร้านทั่วๆไปแล้วเอามาใส่ซะ
อืม อืม ครับผม
ก็จะเซฟเงินไปได้หลายพันเหมือนกัน
นะครับ โอเคเอาละครับอาจารย์ครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าสำคัญทีเดียวเลย
ครับ
มีปัญหาบ่อยมากๆช่างหลายคนพูดเสมอว่า ประเก็นฝาสูบทำให้เครื่องมันฮีท
ครับ
ครับ
ประเก็นฝาสูบมีหน้าที่อยู่3อย่างคือป้องกันไม่ให้กำลังอัดในกระบอกสูบรั่ว
อืม
ป้องกันไม่ให้น้ำหล่อเย็นรั่วป้องกันไม่ให้น้ำมันเครื่องรั่ว
อืม ครับผม
นะครับ การที่เราจะบอกว่าประเก็นฝาสูบรั่วหรือไม่วิธีตรวจง่ายมากแหละครับในขณะที่เครื่องเย็นเราเปิดฝาหม้อน้ำออกมา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ติดเครื่อง นะถ้ามันมีฟองปุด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 ขึ้นมาในหม้อน้ำ
อืม ครับ
แสดงว่ามันรั่วเล็กน้อยแล้ว
อืม
แต่ถ้าหากว่า เวลาสตาร์ทเครื่องถ้าน้ำมันพุ่งเลยนะครับพุ่งสูงขึ้นเลย
ครับ อืม
รั่วมากแล้วอย่างนี้ต้องลากไปลูกเดียวไม่มีทางติด
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นประเก็นฝาสูบนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับผมถ้าเกิดเราสังเกตเริ่มต้นจากที่เราเปิดฝาหม้อน้ำแล้วสตาร์ทเครื่องนะครับ
นะ ครับ
มีฟอง
มีฟองผุดขึ้นมาในหม้อน้ำอ่ะ
เล็กน้อย เราสามารถ แก้ไขซ่อมแซมตั้งแต่ที่มันน้อยๆได้ไหมฮะ
ตรงนั้นเราก็เปลี่ยนเฉพาะประเก็นฝาสูบ เราก็ต้องเปิดออกมาละเพราะมันมีฟองผุดขึ้นมาเนี่ยมันรั่วเล็กน้อยแล้ว
อืม ครับ อื
นะครับเดี๋ยวไม่งั้นเกความร้อนมันจะขึ้นสุดถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยน
ม อืม ครับ
เราก็เปลี่ยนเฉพาะประเก็นฝาสูบซึ่งมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนฝาสูบนะครับ
อื เฉพาะตัวของปลาเกนเท่านั้น
ปะเก็นนี้ก็ประมาณ 800-900 บาทเอง
เฮ้ยไม่แพงนะครับ
ไม่แพงหรอกครับไม่แพงนะครับแต่ว่าโดยมากก็
ไม่แพงนะครับ
เปลี่ยนฝาสูบกันล่ะ
ยกชุดไปเลย
ยกชุดนะ
เหมือนเดิม
เพราะว่า 800-900 ค่าแรงอีกก็ได้น้อยอะบ้านเราอะนะช่าง
อ๋อ
เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับผมเอาละฮะแล้ววันนี้ครับเราก็ได้เรียนรู้นะฮะเรื่องราวคร่าวๆนะครับวิธีการสังเกตนะครับว่าสาเหตุของเครื่องยนต์ที่มันร้อนขึ้นที่มันผิดปกติเนี่ย
ครับ ครับ
มีสาเหตุมาจากอะไรกันบ้างนะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาแบบเบื้องต้นด้วย
ครับ
ตัวของคุณเองนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากๆครับกับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องราวที่น่าสนใจของเรานะครับยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับโอ้โหรถยนต์คันหนึ่งนะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีเรื่องราวให้เราได้ศึกษามากมายเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับผมและอาจารย์สมปองนะครับพร้อมด้วยทีมงานรายการคนคบรถลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คบคนเขาว่าให้ดูหน้า ซื้อผ้าเขาว่าให้ดูเนื้อคบรถมันยังคุมเครือหน้าเนื้อใจเสือรู้หน้าไม่รู้ใจ คบใครก็คบไปเถอะมิตรภาพจะเกิดถ้าเราจริงใจ คบรถคบเครื่องคบสบายคนคบรถนั่นไง ดูได้ดูดี คน คบรถ คน คบรถ คน คบรถ คน คบคน รถกับคนอยู่กันสบายคน คบรถ คน คบรถ